สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai นะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดเอียนไบ่นะครับ เมืองเงียโลนะครับ ที่นี่เขาเรียกเมืองลอนะครับ เป็นเมืองไทย คนเชื้อสายไทยไตนะครับ แต่เดิมน่าจะอยู่ในเครือของ 12 จุดไทยนะฮะ ก็ อยู่อีกคนละหุบเขามาจากเซินลาแล้วก็เดียนเบียนฟูนะครับ นี่ก็เป็นหุบเขาใหญ่เหมือนกัน คนไม่ค่อยมาที่นี่นะฮะ นี่เขาสั่งแกงโลแกงกาโรนะครับ ปลาโลผมก็ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ ก็ลองชิมดูครับนี่เป็นใส่มันกับเส้นเฝอ อันนี้ตอนซื้อเขาบอกจะขาย 50,000 ผมก็บอก 30,000 ได้ไหมก็ขายได้นะครับ ราคาก็ 30,000 นะครับ ผักเยอะมาก ร้อนๆนะฮะ อร่อยครับ มาชิมเนื้อปลาครับ เป็นปลาทอดนะ เนื้อออกเหลืองๆเนี่ย ไม่รู้ปลาอะไร ผมก็ไม่รู้ชื่อทั้งภาษาอังกฤษภาษาเวียดนาม เนื้อมันมากครับ เหมือนปลาอะไรผมนึกไม่ออก เนื้อมันมาก มันเลยฮะ เคี้ยวแบบมันอร่อยเลย อ๋อไม่น่าเขาชอบแล้วก็ เอามาทอดอย่างเงี้ยมันมากเลย มันนี่ไม่ได้แบบมันเลี่ยนนะแบบเคี้ยวมันอร่อยมันก็เคี้ยวถั่วเลย นะฮะ ปลาอะไรเนี่ย เหมือนปลาดุกก็ไม่ใช่นะ เขาบอกว่าเป็นดักสารนะครับ เป็นอาหารพิเศษของเมืองนี้เลย อร่อยดีครับ กาโหล ใช้ได้ครับ ก็เวลากินก็บอกเล่ากันว่าผมคงไม่ต้อง โชว์หน้าโชว์ตานะครับอ๋อมีอีกอันนึง ป้ายนี้เขาเขียนว่าแกงกาโรนะ แกงเนี่ย เป็นสำเนียงเหนือสำเนียงใต้และกัน เป็นก็คือความหมายเดียวกับแกงนะครับ ผมก็เลยสงสัยว่าคำว่าแกงเนี่ยเรามีรากร่วมกันกับเวียดนามนะฮะ คำว่าแกงเนี่ยในภาษาไทยเคยมี ผู้รู้สมัยก่อนเนี่ยเขาสันนิษฐานไว้ผมเคยอ่านเจอเขาบอกว่าเป็นไปได้ไหมมาจากคำเขมรที่ว่าแกงใด แปลว่าฆ่านะครับ เรามา ภาษาไทยมาใช้มาเป็นขีดฆ่าหรืออะไรเงี้ยแต่ว่า ผมว่ามันก็ไม่ใช่ครับคือเขาเปรียบเหมือนกับว่าแกงเนี่ยเวลามีแกงก็มีการฆ่าใช่ไหม ฆ่าไก่ฆ่าอะไรเงี้ย แต่พอผมมารู้ภาษาเวียดนามเนี่ยเจอคำว่าแกงเนี่ยใช่เหมือนกันเลยนะครับเป็นแกง เดี๋ยวนี้ อย่างอื่นเนี่ยจะเหมือนแกงมากกว่านี้อันนี้จะค่อนข้างเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็เลยสงสัยอยู่ว่ารากคำไทยคำเวียดเนี่ยมี รากร่วมกันยังไง อันนี้เส้นแบบเส้นเฝอนะครับอร่อยดีครับดูเส้นอย่างเงี้ย เนียนๆเนี่ยเข้ากับน้ำซุปเนี่ยมันคุกคะคุกคะนะฮะ ดูดน้ำซุปเข้ามา เขาก็ให้ผักมาเยอะมากนะครับนะฮะ นะครับสไตล์เวียดนาม เติมผักได้อีกเรื่อยๆ แต่ก็ไม่มีใครกินเยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็มีเครื่องปรุงอื่นถ้าอยากจะทานนะครับ นี่ก็เย็นละ นี่ก็เดี๋ยวผมจัดการต่อครับนะฮะ แกงกะโหลนะครับ เหมือนกับแกงปลาชนิดหนึ่งนะฮะ ผมไปหาค้นคว้าต่อใน Google ต่อว่ามันคือปลาอะไรครับแล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับนี้จากประเทศเวียดนามสวัสดีครับ